बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि। बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि।
ขอกราบพระเถระในการ กล่าว ให้โยมได้ รับสรณคมและสมาทานศีล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคมนังปริปุณณัง ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ เชิญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน โยมก็นั่งตามสบายนะฮะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันแรม สิบห้า ค่ำเดือนแปด ก็เป็นปักแรกของ ฤดูฝน ในฤดูฝนนี่ก็มี อุโบสถ ที่พระจะต้องทำอุโบสถเนี่ยเจ็ดอุโบสถกับอีกหนึ่งปวารณา อุโบสถนี้ก็เป็นอุโบสถแรก ที่พระจะกระทำอุโบสถสวดปาฏิโมกข์ ซึ่งการกระทำอุโบสถของพระภิกษุ ทุกรูปไม่ว่าจะอยู่ กันกี่รูปก็ตาม ถ้าอยู่ตั้งแต่สี่รูปขึ้นไปก็ทำสังฆอุโบสถ มีการตั้งยติสวดปาฏิโมกข์ ถ้าหากว่าอยู่กันสองถึงสามรูปก็ทำคณะอุโบสถ ถ้าอยู่สามรูปก็ให้ตั้งคณะยติแล้วก็บอกปริสุทธิกับกันและกัน ถ้าอยู่สองรูปก็บอกปริสุทธิอุโบสถแก่กันและกันได้เลย ถ้าอยู่รูปเดียวก็ให้อธิษฐานอุโบสถ อันนี้เป็นวิธีการอยู่ของพระภิกษุ สำหรับภิกษุณีเนี่ยจะพิเศษอีกนะโยมนะ ภิกษุณี มีทั้งจะต้องไปถามวันอุโบสถ จะต้องไปรับโอวาท จะต้องกระทำอุโบสถ เวลาที่ไปถามวันอุโบสถเนี่ย ซึ่งในคัมภีร์ท่านก็แสดง ไว้ ว่าในมหาปัจจรี เป็นคัมภีร์อรรถกถาก็แสดง ให้รู้ว่าภิกษุณี จะต้องเข้าไปหาพระภิกษุ และก็แจ้งว่าไปสอบถามว่า อุโบสถที่จะถึงนี้เป็นอุโบสถสิบสี่ค่ำ หรือสิบห้าค่ำ แล้วก็เมื่อมีการสอบถามอุโบสถแล้ว ก็ให้มีการไปรับฟังโอวาท ซึ่งโอวาทที่ภิกษุณีจะไปรับก็คือ ครุธรรมแปดประการ ส่วนในวันแรมหนึ่งค่ำก็ให้ไปฟังธรรม ในสำนักของภิกษุ ส่วนภิกษุที่จะโอวาทภิกษุณีจะต้องมีคุณสมบัติ ว่าโดยพรรษาการก็คือจะต้องมีพรรษายี่สิบปีขึ้น ยี่สิบปีนะฮะ แล้วก็ต้องเป็นผู้ที่มีความชำนาญในวิภังค์ทั้งสอง หมายความว่าภิกขุปฏิโมกข์ภิกขุปฏิโมกข์นี่ก็ช่ำชองคล่องปากขึ้นใจวินิจฉัยได้ด้วยดี ไม่เพียงแค่นั้น ภิกขุวิภังค์ภิกขุณีวิภังค์ก็ต้องมีความชำนาญ มีความรู้ความเข้าใจได้ดี แล้วก็ต้องมีคุณสมบัติเนี่ยนะคุณสมบัติแปดประการสำหรับ ภิกษุที่จะโอวาทภิกษุณี หนึ่งก็ต้องเป็นผู้มีศีล สองก็เป็นผู้เป็นผู้หูสูตร สาม ปาฏิโมกข์ทั้งสองหรือวิภังค์ทั้งสองนะ มาด้วยดีคือช่ำชองคล่องปากขึ้นใจ สี่ ก็เป็นผู้มีวาจาสละสลวยมีคำพูดที่ไพเราะ ห้าเป็นที่รักของภิกษุณีผู้เป็นบัณฑิตทั้งหลาย หกเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในการที่จะให้โอวาทภิกษุณี เจ็ด ต้องไม่เคยต้องครุธรรม กับนางภิกษุณี หมายความว่า ถ้าหากว่าผู้ใดก็ตามยังไม่บวชในธรรมวินัยนี้ ต้องไม่ไป ต้องกายสังสักขะ ครุธรรมในที่นี้คือทำให้ภิกษุณีต้องอาบัติปาราชิก แต่ไม่ได้มีการเสพเมถุนธรรมแต่เป็นการเคล้าคลึงกาย บุรุษผู้มีความหนัดความกำหนัดในการเคล้าคลึงกายกับภิกษุณี กับภิกษุณีผู้มีความยินดีในการเคล้าคลึงกาย ถูกต้องกายกันในบริเวณที่เป็นเขตแห่งปาราชิก ตั้งแต่รากขวัญลงไปจนเหนือเขาขึ้นมาอย่างนี้ก็เป็นเขตแห่งปาราชิก ก็ทำให้ต้องอาบัติปาราชิกสำหรับภิกษุณี นะบุคคลนั้นจะต้องไม่ต้องอาบัตินี้ และไม่เคย เสพเมถุนธรรมกับนางสิกขามานาหรือสามเณรีอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติข้อที่เจ็ด คุณสมบัติข้อที่แปดก็มีพรรษาการยี่สิบหรือเกินยี่สิบ อันนี้สำหรับ ภิกษุณีที่จะต้องไป รับฟังโอวาทจากพระภิกษุ ซึ่งในยุคปัจจุบันโยมภิกษุณีหรือบุคคลผู้ให้โอวาทภิกษุณีก็หายาก เพราะคุณสมบัติไม่มีนะ แค่ทรงจำภิกขุปาฏิโมกข์ภิกขุณีปาฏิโมกข์ก็ยังยากแล้วนะ ถ้าทรงจำวิภังค์ทั้งสองนี่ก็คือถ้าเป็นพระไตรปิฎกฉบับบาลีเนี่ยสามเล่ม นะเล่มที่หนึ่งที่สองก็เป็นภิกขุวิภังค์ เล่มที่สามก็เป็นภิกขุณีวิภังค์ ถ้าฉบับแปลมหามงกุฎเนี่ยห้าเล่ม ทำฟังทำความเข้าใจนะเพราะว่ามีอรรถกถารวมอยู่ด้วย นั้นเกี่ยวกับเรื่องของพระธรรมวินัยเนี่ยจำเป็นที่จะต้องศึกษา บางคนบางท่าน ก็เอาเรื่องของปริยัติกับเรื่องของปฏิบัติมาถกเถียงกัน คนที่เรียนก็บอกว่าต้องเรียน ถ้าใครยังไม่เรียนไปปฏิบัติเนี่ย ปฏิบัติไม่ได้ คนผู้ที่ปฏิบัติต้องปฏิบัติโมเตเรียนแล้วจะรู้อะไร สรุปแล้ว นักเรียนกับนักปฏิบัติก็เถียงกัน จริงๆแล้วมันเกื้อกูลกันนะ ผู้ที่ปฏิบัติต้องเรียนโยม ผู้ที่เรียนก็ต้องปฏิบัติ เพราะไม่อย่างนั้นแล้ว ประโยชน์ของการเรียนโดยที่ไม่ปฏิบัติก็ได้รับประโยชน์ไม่เต็มที่ บุคคลผู้ปฏิบัติโดยไม่เรียนก็จะไม่รู้วิธีในการประพฤติปฏิบัติ ท่านแสดงไว้ในคัมภีร์ ว่า ผู้ใดก็ตามแม้จะเจริญวิปัสสนาปรารภวิปัสสนาตั้งร้อยตั้งพันรูปนะ ผู้นั้นก็ไม่สามารถที่จะกระทำให้แจ้งมรรคผลนิพพานได้ถ้าหากว่าขาดปริยัติ นะฉะนั้นการเรียนนี้จำเป็นอย่างยิ่ง และโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันโยม ถ้าไม่เรียนได้แล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะหลงเชื่อไปตามกระแส ก็สามารถที่จะเป็นไปได้ อย่างเช่นไปกราบไหว้ในสิ่งที่ไม่ควรกราบไหว้นะ พระพุทธรูปนะควรที่จะกราบไหว้ไม่กราบเอาไปทิ้ง แล้วไปกราบอะไรก็ก็ไม่รู้นะเออไปกราบ ไปสร้างไปสมมุติกันขึ้นมาว่าสิ่งนี้ อ่าเป็น สิ่งที่พิเศษใครไปกราบไปไหว้ ก็จะสามารถดลบันดาลให้เป็นไปตามที่ปรารถนา คนก็อยากจะได้รับในสิ่งนั้นๆก็เลยเดินทางไปโยม พระก็ไม่ไปกราบแล้ว วัดก็ไม่เข้าแล้วเออไปไหนล่ะไปกราบ รูปปั้น ที่เข้าใจว่าสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก่อนที่เราจะไปกราบอะไร นะควรที่จะศึกษาให้ดีก่อนว่าสิ่งนั้นมีคุณ และเกิดประโยชน์อย่างไรในการเข้าไปกราบไปไหว้ ไม่ได้ห้ามกราบนะ ถ้าหากว่าเรารู้เหตุรู้ผลอย่างเช่นคนไป บนบานศาลกล่าวนำพลีกรรม ไปบวงสรวงเทวดาเนี่ยถ้ารู้เหตุผลนะ ทำได้ไม่ผิดอะไรแต่ถ้าไม่รู้เหตุผลและไปทำตามเนี่ย ก็จะได้รับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ ความเข้าใจไม่ถูกต้องอาจจะเป็นความเห็นผิดไปได้ นะเพราะว่าในพระศาสนานี้พระองค์ก็ตรัสเกี่ยวกับเรื่องของพลีกรรมหนึ่งในนั้นก็คือเทวตาพลี สามารถนำอาหารหวานคาว เครื่องอุปโภคบริโภคนะไปให้กับเทวดาเนี่ยสามารถทำได้นะถ้าเรารู้วิธี ฉะนั้นการทำอะไรก็ตามในพระศาสนานี้จะต้องประกอบไปด้วยเหตุผล ถ้าไม่รู้เหตุ ไม่รู้ผลที่จะเกิดขึ้น และเราก็ไปทำอย่างนี้ อาจจะทำให้เราตกไปในฝ่ายของความงมงาย ซึ่งเรื่องของความงมงายโยมก็เกิดจากคนที่เห็นข้อประพฤติหรือเห็นความพิเศษของใครคนใดคนหนึ่งแล้วก็ยึดถือว่าสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ถูกต้อง อย่างเรื่องราวในสมัยพุทธกาลโยมมีเรื่องราวเกิดขึ้น ครั้งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราประทับอยู่ที่วัดพระเชตวัน ซึ่งใครก็ตามที่มีความประสงค์จะฟังธรรมในสำนักของพระองค์ ต่างก็ถือดอกไม้ของหอมไปวัดเพื่อที่จะไปบูชาสักการะไปฟังธรรมในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่ในยุคนั้นสมัยนั้นมีพราหมณ์อยู่คนหนึ่งชื่อว่าวังคีสะ วังคีสะพราหมณ์เนี่ยมีแกมีความสามารถพิเศษ แกมีมนต์อยู่อย่างหนึ่ง ที่เป็นมนต์เคาะกะโหลก นะเคาะกะโหลกศีรษะ จะเป็นกะโหลกใครก็แล้วแต่ นะ กะโหลกหมากะโหลกแมวหรือกะโหลกใครก็แล้วแต่ ที่เคาะไปแล้วเนี่ย พอแกเคาะไปด้วยร่ายมนต์ไปด้วยแกจะรู้ว่า เจ้าของหัวกะโหลกนะตายแล้วไปเกิดที่ไหน นี่อันนี้เป็นความพิเศษนะ ของการเรียนมนต์ปรากฏว่าเขาไม่ได้บอกไว้ในหนังสือ ถ้าบอกไว้เนี่ยคงจะไปแห่กันไปเรียนหน้าดูเลยนะเอาพักการเรียนบาลีไปก่อน เออเป็นยังไงล่ะไปเรียนมนต์เคาะกะโหลกอยากจะรู้ว่าเอ้า พ่อคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายตายแล้วไปไหนเนี่ยเออเรียนแล้วไปเคาะกะโหลก เป็นการเคาะกะโหลกแล้วก็รู้ตามอำนาจของมนต์ และวิธีการนี้เนี่ยก็เป็นเหตุจูงใจทำให้คนเนี่ยแห่แหนไปกับแกนะ มีอยู่สองอย่างอย่างหนึ่งคือต้องการชื่อเสียง อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องการทรัพย์ เพราะว่าคนเนี่ยพอได้ยินได้ฟังอะไรที่มันแปลกๆแล้วนะก็จะแห่แหนกันไป และแกก็เดินทาง จาก เมืองนั้นไปเมืองนี้จากเมืองนี้ไปเมืองนั้น และเวลาที่แกเคาะกะโหลกนะ แกก็จะทำนายบอกว่าคนนี้ไปเกิดที่ไหน ชาวบ้านพอได้ยินกิตติศัพท์ของแกทำยังไงล่ะ ก็นำหัวกะโหลกของญาติที่ตายไปนั่นแหละมาให้แกเคาะ พอแกเคาะป๊อก แกก็ ร่ายมนต์แล้วก็บอกเลยคนนี้ไปเกิดที่ไหนที่ไหนถ้าหากว่าไปเกิดในนรกแกก็จะทำนายว่าไปเกิดในนรกถ้าไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็จะทำนายว่า เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานถ้าไปเกิดในเปรตวิสัยก็จะทำนายว่าเป็นเปรตวิสัย ถ้าไปเกิดในมนุษยโลกก็จะทำนายว่าเกิดในมนุษยโลกถ้าเกิดในเทวโลก ก็จะทำนายว่าเกิดในเทวโลกชั้นนั้นชั้นนี้ แกก็จะบอกแบบนี้ตามกำลังมนต์ของแก แต่ไม่เคยมีใครนำกะโหลกพระอรหันต์มาให้แกเคาะ แกก็เลยไม่ยังไม่รู้ว่า กะโหลกของพระอรหันต์เนี่ย คนคนนี้ตายแล้วไปเกิดที่ไหนแกก็เลยมีความเชื่อมั่นว่า วิชาชีพ มนต์ของแกนี่แหละจะสามารถสร้างรายได้ได้ พวกพราหมณ์ที่ติดตามแกเนี่ยก็อาศัยว่าเมื่อเราอาศัยวังคีสพราหมณ์แล้วจะสามารถหากินกับชาวโลก นะ ฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของการเคาะกะโหลกให้โลกรู้ นะ เคาะป๊อก เพราะว่าชาวโลกไม่อยากจะรู้ใช่ไหมล่ะอ้าวก็แห่แหนกันไป และในคราวครั้งนั้นเนี่ย ชนเหล่านี้เนี่ยก็เดินทาง มาเจอกับกลุ่มชนที่เดินทางเข้าไปวัดเชตวัน เพราะว่าตอนที่คนเหล่านี้ไปเคาะกะโหลก บางคนก็ให้สิบกหาปณะบ้างยี่สิบกหาปณะบ้างร้อยกหาปณะบ้าง พอมาเดินทางเจอกับกลุ่มคนที่เดินทางเข้าไปวัดเชตวัน คุยกันแล้วทีนี้เอ้าพวกท่านจะไปไหนล่ะ เราจะไปฟังธรรมในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่วัดเชตวันเอ้าแล้วพวกท่านไปไหนล่ะเนี่ยเราจะเดิน ทางไปกับวังคีสะพราหมณ์วังคีสะพราหมณ์นี่แกเก่ง รู้มนในการที่จะทำนายได้ว่าญาติของเราที่ตายไปแล้วไปเกิดที่ไหน สองกลุ่มนี้ก็เลยโต้เถียงกันเลย ฝ่ายที่จะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าก็บอกว่าไม่มีใครสู้พระพุทธเจ้าได้ ฝ่ายที่อยู่วังคีสะพราหมณ์มันก็บอกว่าไม่มีใครสู้วังคีสะพราหมณ์ได้ เป็นไงล่ะเถียงกันไปเถียงกันมาอ้าวถ้างั้นลอง ลองกันดู พอลองกันดูเนี่ยเมื่อมหาชนไปยัง วัดพระเชตวันเพื่อฟังธรรม วังคีสะพราหมณ์ก็ไปในที่นั้นด้วยมันแปลกตรงที่ว่า ในคราวที่วังคีสะพราหมณ์ไปในในที่นั้นน่ะ แกก็เชื่อมั่นในมนต์ของแก แต่แกไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพระสัพพัญญูนะเป็นผู้ที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างแกก็เลยไปกล่าวในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าหลังจากมีการปฏิสันถานกันเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็บอกว่าตนเองเนี่ยรู้มนต์อะไรบ้าง พระศาสดาก็ทรงทราบว่าคนเหล่านี้มานะด้วยเหตุผลอะไร ก็เลยรับสั่งให้นำกะโหลกศีรษะมาห้ากะโหลก อ้าวอย่างนั้นไปนำศีรษะกะโหลกศีรษะมาห้ากะโหลกนะ กะโหลกที่หนึ่ง คนที่ตายไปเกิด ในนรก กะโหลกที่สองตายแล้วไปเกิด เป็นสัตว์เดรัจฉาน กะโหลกที่สามก็ไปเกิดใน เปรตใน มนุษยโลก ก็อีกกะโหลกที่สี่ก็ไปเกิดในเทวโลกกะโหลกที่ห้าเนี่ย เป็นกะโหลกของพระอรหันต์ นำมาห้ากะโหลกแต่ละกะโหลกนะ มองไม่ออกว่าเป็นกะโหลก ของใครนะต้องอาศัยมนต์ ถ้าหากว่ากะโหลกของพระอรหันต์เป็นพระธาตุนะเป็นยังไงล่ะวังคีสะคงจะบอกได้เลยว่านี่ของพระอรหันต์ว่าเป็นพระธาตุไง ฉะนั้นนะใครก็ตามที่เข้าใจว่าคนตายไปแล้วนะกระดูกเปลี่ยนเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็บอกว่าเป็นพระอรหันต์นะอย่าเพิ่งไปเชื่อนะ คนเป็นพระอรหันต์ไม่ใช่เพราะกระดูกเปลี่ยน คนเป็นพระอรหันต์เพราะ เจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระอริยบุคคลไปตามลำดับจนอรหัตมรรคเกิดขึ้นผู้นั้นแหละถึงจะเป็นพระอรหันต์ เมื่อพระองค์ให้คนนำกะโหลกศีรษะมาห้ากะโหลก เนี่ยและวังคีสะพราหมณ์ก็เริ่มเคาะแล้วป๊อกไล่มนไปก็ทายเลยว่า กะโหลกนี้เนี่ย เป็นกะโหลกของคนที่ตายแล้วไปเกิดในนรก พระองค์ก็บอกอ่าถูกถูกละถูกละอ้าวเคาะกะโหลกต่อไปป๊อก คนนี้เนี่ยตายแล้วไปเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉานพระองค์ก็ตรัสว่าถูก เคาะไปป๊อกอ้าวคนนี้ไปเกิดเป็นมนุษย์อ้าวถูก เคาะอีกกะโหลกหนึ่งป๊อก อ้าวคนนี้ตายแล้วไปเกิดในเทวโลกเป็นเทวดาอ้าวถูก พอเคาะกะโหลกที่ห้าป๊อก เงียบกิ๊บ เอาไปอยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอภพภูมิของบุคคลผู้เป็นพระอรหันต์ที่จะไปเกิดไม่มี ฉะนั้นตรงนี้รู้ได้เลยว่าพระอรหันต์ตายแล้วไม่เกิดนะ ถ้าใครไปฟังว่าพระอรหันต์ตายแล้วเนี่ยไปเกิดในอายตนะนิพพานไปอยู่ในสถานที่ที่เป็นที่รองรับพระอรหันต์มีพระพุทธเจ้ามีพระปัจเจกพุทธเจ้ามีพระอรหันต์ทั้งหลายไปอยู่ในที่นั้น ขอให้เข้าใจได้ว่าเป็นคำสอนที่ไม่ถูกต้อง อายตนะนิพพานเนี่ยเป็นอารมณ์เป็นธรรมารมณ์ อายตนะเนี่ยมันมีอยู่สิบสองอายตนะภายในมีหกอายตนะภายนอกมีหก หนึ่งในอายตนะภายนอกคือธรรมายตนะ อายตนะนิพพานนิพพานเนี่ยอยู่ในธรรมายตนะเป็นอารมณ์ของมรรคจิตผลจิตเป็นต้น ไม่ใช่สถานที่อยู่อาศัยของสัตว์ทั้งหลาย นั้นเมื่อวังคีสะเคาะกะโหลกแล้วเนี่ยไม่รู้ว่ากะโหลกนี้ ผู้ตายไปแล้วไปเกิดที่ไหนพระองค์ก็เลยถามว่าเอ้ารู้ไหม ไม่ทราบพระเจ้าข้า อ่าและพระองค์ล่ะทรงทราบไหม รู้เรารู้ อ่า แล้วพระองค์รู้ได้อย่างไร รู้ด้วยกำลังของมนต์ พราหมณ์เนี่ย ชอบในการเรียนมนต์เมื่อรู้ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยพระองค์เป็นผู้ที่สามารถรู้ได้ว่าคนคนนี้หัวกะโหลกของคนคนนี้ไปเกิดที่ไหนด้วยกำลังมนต์ก็เลยขอเรียนมนต์ เป็นยังไงล่ะทีนี้พระองค์ก็ตรัสว่า เราจะให้แก่ผู้ไม่บวชไม่ได้ ถ้าจะเรียนมนต์นะต้องบวชนะถ้าไม่บวช ไม่สอน แกก็คิดว่าเอ้าเดี๋ยวบวชดีกว่าบวชเรียนสักสองสามวันแกมั่นใจว่าแกสามารถไง เรียนสักสองสามวันแล้วก็ไปบอกพวกเออเดี๋ยวเราไปบวชกันนะสองสามวัน นะสองสามวันแล้วก็จะสึก ทีนี้พอแกบวชแล้วนะ พระองค์ก็ประทานการบวชให้นะ ก็ให้บวชพอบวชแล้วทำยังไงล่ะสอน กรรมฐานอาการสามสิบสองให้สาธยายอาการสามสิบสอง อาการสามสิบสองที่ผู้ใดสาธยายเจริญถูกต้องแล้วเนี่ยจะทำให้ได้ฌานโยมได้ปฐมฌาน อาศัยปฐมฌานนั้นเป็นบาทเจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระอรหันต์ปรากฏว่าสองสามวันน่ะแทนที่จะสึกโยม กลับบรรลุเป็นพระอรหันต์และไม่ต้องถามพระองค์อีกแล้วว่า หัวกะโหลก เนี่ยจะไปเกิดที่ไหนที่ไหนไม่ต้องแล้วเพราะรู้โดยตนเองว่าตนเองเป็นพระอรหันต์นะรู้เลย ว่าผู้ที่เป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยไม่มีกิเลสแล้วเมื่อไม่มีกิเลสไอเหตุปัจจัย ที่จะทำกรรมไม่มีกรรมก็ไม่มีเมื่อกรรมไม่มีผลของกรรมที่จะไปเกิดในสัมปรายภพก็ไม่มี เนี่ยเมื่อเป็นอย่างนั้น ท่านก็เลย ไม่สึกแล้วนะเป็นพระอริยบุคคล และในช่วงที่ มีการพูดคุยกันนั่นเองนะ พระภิกษุก็มีการสอบถาม เมื่อมีการสอบถามแล้วเนี่ย พระวังคีสะ ก็เลยบอกว่าตนเองเนี่ย ไม่ไม่ได้มีความยึดติด ใน เรื่องที่เคยรับปากไว้แล้วนะ ทีนี้คนทั้งหลายเมื่อได้ยินได้ฟังแบบนั้นนะก็เลย บอกว่าท่านเป็น ผู้ พยากรณ์คำที่ไม่จริงนะพยากรณ์อรรถผล พระองค์ก็เลยตรัสว่าบุตรของเราเนี่ยรอบรู้การจุติและปฏิสนธิแล้วและก็ได้ตรัสคาถาว่า ผู้ใดรู้จุติและอุบัติของสัตว์ทั้งหลายโดยประการทั้งปวงเราเรียกผู้นั้นซึ่งไม่ติดข้องไปดี รู้แล้วว่าเป็นพราหมณ์ เทวดาคนธรรพ์และหมู่มนุษย์ไม่รู้คติของผู้ใด เราเรียกผู้นั้นซึ่งมีอาสวะสิ้นแล้วผู้ไกลกิเลสว่าเป็นพราหมณ์ นั้นบุคคลผู้เป็นพระอรหันต์พระองค์ก็ตรัสเรียกว่าพราหมณ์ในฐานะว่าไม่ติดข้อง ในสัตว์ทั้งหลายในสิ่งของทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตาม เมื่อพระองค์ได้ตรัสธรรมเทศนานี้จบลงคนเป็นจำนวนมากที่อยู่ใน สถานที่นั้นก็ได้บรรลุโสดาปัตติผลเป็นต้น การที่บุคคลเหล่านั้นบรรลุโสดาปัตติผลเป็นต้นได้ไม่ใช่ว่าฟังธรรมแล้วได้บรรลุนะอาศัยการฟังธรรมเกิดความเข้าใจแล้วก็เจริญวิปัสสนาแล้วก็บรรลุเป็นพระอริยบุคคลตามสมควรแก่อัธยาศัย ฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าการที่ใครคนใดคนหนึ่ง จะได้ตรัสรู้ธรรมนะบางครั้งก็อาศัยเหตุ ของการอยากจะเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อทำให้ตนเองมีชื่อเสียงอย่างวังคีสะพราหมณ์ซึ่งท่านได้เคยสั่งสมเหตุปัจจัยไว้ในอดีตตั้งแต่สมัยพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ปรารถนาความเป็นเอตทัคคะทางด้านปฏิภาณ แต่กว่าจะเจอพระพุทธเจ้านะ บวช ศึกษาในลัทธิภายนอกตั้งนาน ฉะนั้นการที่เราได้มีโอกาสมาฟังธรรมมีโอกาสมาเจริญกุศลในแต่ละวันก็ถือว่า เป็นความโชคดีของเราอย่างยิ่ง ยิ่งในยุคสมัยปัจจุบันสื่อโซเชียลสื่อต่างๆที่นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับวิชาการทางพระศาสนา มีทั้งผิดทั้งถูกซึ่งตรงนี้เราก็ไม่สามารถที่จะวินิจฉัยได้ถ้าเราไม่มีข้อมูลที่ถูกต้องเป็นเบื้องต้น ฉะนั้นการศึกษาและเรียน การประพฤติปฏิบัติตามธรรมวินัย การไหว้พระสวดมนต์รักษาศีลเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้จิตใจของเรามีความเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยมีศรัทธาในพระรัตนตรัยแล้วเราจะไม่ออกไปนอกทางไม่ไปเชื่ออะไรที่งมงายเหมือนอย่างที่ใครหลายๆคนต่างนับถือต่างบูชากัน ฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนา ในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ก็ขอให้บุญกุศลที่ญาติโยมทั้งหลายตั้งใจกระทำไว้ด้วยดีเหล่านี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลาย มีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ต่อไปตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย อิทังเม ญาตินันเจวะ สัพพสัตตานันจะ โหตุ สัพเพปิเต อิมัง ปุญญปัตติง ลัทธานะ สุขิตาโหนตุ ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า และจงสำเร็จ แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านเหล่านั้น เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว จงมีความสุข โดยทั่วกันเทอญ สาธุสาธุสาธุต่อไปตั้งใจรับพร